รถสวยหรูหราสภาพดีน่าใช้มากๆเลยค่ะ Nissan Teana สองร้อย xl Sport ภายในสีดำ minorchange เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า push start แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ภายในกว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตดูดีเท่ smart มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ ด้านหลังนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ ฟรีดาวน์ส่งสบายๆเดือนละแค่ หกพัน บาท คนซื้อรายรับรวมที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ minorchange ไฟใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้คิ้วโครเมียมรอบคันอีกต่างหากค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ